ดวงชะตาของคนเกิดปีระกา ชาวปีระกาจะพบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในหลายด้านของชีวิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการงานและการเงินด้วยอิทธิพลของดวงดาวที่โคจรเข้าสู่ตำแหน่ง ที่เป็นมงคล ส่งผลให้การริเริ่มสิ่งใหม่ๆ มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงนอกจากนี้การจับมือกันระหว่างดาวพฤหัสบดีและดาวศุกร์ยังส่งผลให้เกิดโชคลาภและความสำเร็จในด้านการเงินอย่างไม่คาดคิด ด้านการงาน ในช่วงต้นเดือนคนเกิดปีระกาจะได้รับโอกาสใหม่ๆ ในการแสดงความสามารถ โดยเฉพาะงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์และการวางแผนเชิงกลยุทธ์ ผู้ที่ทำงานประจำ จะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ หรือหัวหน้างานมีโอกาสได้รับมอบหมายโครงการสำคัญที่จะช่วยผลักดันความก้าวหน้าในอาชีพอย่างไรก็ตามการทำงานในช่วงนี้อาจต้องเผชิญกับความท้าทายบางประการโดยเฉพาะในเรื่องของการสื่อสารกับเพื่อนร่วมงาน ชาวปีระกาควรระมัดระวังการใช้คำพูดและการแสดงออกเพราะอาจเกิดความเข้าใจผิดได้ง่าย การรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และการประนีประนอมจะช่วยให้การทำงานราบรื่นขึ้น นอกจากนี้ยังเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสม ในการพัฒนาทักษะใหม่ๆ โดยเฉพาะในด้านดิจิทัล และเทคโนโลยีการเข้าร่วมอบรมหรือสัมมนาจะช่วยเพิ่มพูนความรู้และเปิดมุมมองใหม่ๆในการทำงาน สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสม ในการขยายกิจการหรือเริ่มต้นธุรกิจใหม่ การเจรจาต่อรองทางธุรกิจ จะเป็นไปอย่างราบรื่น โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือนคุณจะได้พบกับพันธมิตรทางธุรกิจที่มีวิสัยทัศน์คล้ายคลึงกัน ซึ่งอาจนำไปสู่การร่วมทุนที่น่าสนใจในอนาคต นอกจากนี้ยังมีโอกาสได้รับการติดต่อจากลูกค้าต่างประเทศหรือได้ขยายตลาดไปยังพื้นที่ใหม่ๆ การตัดสินใจสำคัญในช่วงนี้ควรอาศัยทั้งสัญชาตญาณและข้อมูลที่รอบด้าน เพราะจะส่งผลต่อความสำเร็จ ในระยะยาวการรับฟังความคิดเห็นของทีมงานและการทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ จะนำไปสู่การเติบโตที่ยั่งยืนชาวปีระกาควรให้ความสำคัญกับการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงานและพันธมิตรทางธุรกิจ เพราะจะช่วยสร้างเครือข่ายที่แข็งแกร่งและเปิดโอกาสใหม่ๆในอนาคต ด้านการเงิน ด้วยอิทธิพลของดวงดาวที่ส่งผลดีต่อด้านการเงินทำให้เดือนนี้เป็นช่วงที่เหมาะสมสำหรับการลงทุนระยะยาวของชาวปีระกาการวางแผนการเงินที่รอบคอบจะนำมาซึ่งผลตอบแทนที่น่าพอใจแต่ควรระมัดระวังการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยในช่วงเทศกาลปลายปีการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ หรือสินทรัพย์ที่มีความมั่นคงจะให้ผลตอบแทนที่ดีในระยะยาว อย่างไรก็ตามชาวปีระกาควรหลีกเลี่ยงการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงหรือการเก็งกำไรในช่วงนี้การปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินจะช่วยให้การตัดสินใจลงทุนมีความรอบคอบมากขึ้น รายได้จากการทำงานมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะจากงานเสริมหรือโครงการพิเศษ ซึ่งอาจเป็นโอกาสในการสร้างรายได้เพิ่มเติมนอกเหนือจากงานประจำผู้ที่ทำธุรกิจค้าขายจะพบว่ายอดขายเติบโตอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนสินค้าหรือบริการที่เกี่ยวข้องกับความงามสุขภาพ และไลฟ์สไตล์ จะได้รับความนิยมเป็นพิเศษ ชาวปีระกาที่ประกอบธุรกิจในด้านนี้ จะได้รับผลประโยชน์อย่างมาก ควรใช้โอกาสนี้ในการขยายฐานลูกค้าและสร้างแบรนด์ให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น ยอดค้าขาย สำหรับชาวปีระกาที่ประกอบธุรกิจยอดค้าขายในเดือนนี้ มีแนวโน้มเติบโตอย่างน่าพอใจ โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนการทำการตลาดออนไลน์ จะได้ผลตอบรับที่ดีในช่วงนี้การใช้สื่อสังคมออนไลน์ และแพลตฟอร์มดิจิทัล จะช่วยเพิ่มยอดขายและขยายฐานลูกค้าชาวปีระกาควรให้ความสำคัญกับการสร้างแบรนด์และการพัฒนาคุณภาพสินค้าหรือบริการอย่างต่อเนื่อง การร่วมมือกับพันธมิตรทางธุรกิจ หรือการเข้าร่วมเครือข่ายทางธุรกิจจะเปิดโอกาสใหม่ๆ ในการเติบโตการจัดโปรโมชั่น หรือแคมเปญพิเศษ ในช่วงเทศกาลปลายปีจะช่วยกระตุ้นยอดขายได้เป็นอย่างดีนอกจากนี้การศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับเทรนด์ตลาดและพฤติกรรมผู้บริโภคจะช่วยให้ชาวปีระกาสามารถปรับตัวและพัฒนาธุรกิจได้อย่างทันสมัย สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ในช่วงปลายเดือนชาวปีระกาจะได้รับข่าวดีที่เกี่ยวข้องกับการเงิน หรือทรัพย์สิน อาจเป็นโบนัสพิเศษ การปรับเงินเดือน หรือผลกำไรจากการลงทุนที่ทำไว้ก่อนหน้านี้นอกจากนี้ยังมีโอกาสได้เดินทางเพื่อธุรกิจ หรือการศึกษา ซึ่งจะนำมา ซึ่งประสบการณ์และความรู้ใหม่ๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาตนเอง การเปลี่ยนแปลงในที่ทำงานอาจเกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิด ซึ่งอาจเป็นการปรับเปลี่ยนโครงสร้างองค์กร หรือการเปลี่ยนแปลงในทีมงานชาวปีระกาควรเตรียมพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงนี้ ด้วยทัศนคติที่เปิดกว้างและความยืดหยุ่น การปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ใหม่ๆ จะช่วยให้คุณสามารถก้าวหน้าในหน้าที่การงานได้อย่างราบรื่น ในด้านความสัมพันธ์ชาวปีระกาอาจพบกับความท้าทายในการสื่อสารกับคนรอบข้าง ทั้งในที่ทำงานและชีวิตส่วนตัวการใช้ความอดทน และการพยายามเข้าใจมุมมองของผู้อื่น จะช่วยลดความขัดแย้งที่อาจเกิดขึ้นนอกจากนี้ยังเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆ ทั้งในแง่ของมิตรภาพและความร่วมมือทางธุรกิจ ด้านสุขภาพชาวปีระกาควรให้ความสำคัญกับการดูแลตนเองมากขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องของการพักผ่อน และการจัดการความเครียดการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอและการรับประทานอาหาร ที่มีประโยชน์ จะช่วยเสริมสร้างพลังงานและภูมิต้านทานให้แข็งแรง ในช่วงท้ายของเดือนอาจมีโอกาสได้รับข้อเสนอหรือโครงการใหม่ๆ ที่น่าสนใจชาวปีระกาควรพิจารณาอย่างรอบคอบ และไม่ตัดสินใจด้วยความรีบร้อนการปรึกษาผู้มีประสบการณ์หรือผู้เชี่ยวชาญในด้านที่เกี่ยวข้องจะช่วยให้การตัดสินใจมีความรอบคอบมากขึ้น